เขากลับบ้านเร็ว แค่ไม่กี่นาที ทั้งชีวิตก็พัง มหาเศรษฐีไม่เคยคิด ว่าภาพที่เห็นในห้องนั่งเล่น จะทำให้หัวใจหยุดเต้น พี่เลี้ยงยากจน เสื้อเก่า มือหยาบ แต่กำลังสอนหนังสือ ด้วยลายมือที่เขาจำได้ดีเกินไป เด็กชายเงยหน้าขึ้นถามคำเดียว คำถามนั้น ทำให้ความลับทั้งชีวิต ไม่มีที่ซ่อน ใครคือพี่เลี้ยงคนนี้กันแน่ และเหตุใด มหาเศรษฐีถึงหน้าซีด เหมือนเห็นผีในบ้านตัวเอง ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องพ่อกับลูก คุณคิดผิด เพราะความจริง เจ็บกว่าที่คุณคาด และตอนจบ จะทำให้คุณเงียบไปทั้งใจ อย่ากระพริบตา อย่าข้ามแม้แต่วินาทีเดียว เพราะความลับนี้ จะเปลี่ยนทุกอย่าง มหาเศรษฐีกลับบ้านเร็วกว่าปกติช็อกเมื่อเห็นพี่เลี้ยงยากจนกำลังสอนหนังสือลูกชายของเขา ประตูไม้บานใหญ่ถูดันเปิด เสียงบานพับครางเบา มหาเศรษฐก้าวเข้า กลิ่นอากาศเย็นผิดปก แสงยามเย็นลอดม่านหน ฝุ่นลอยช้าในอากาศ หัวใจเขาเต้นแรง รองเท้าหนังหยุดนิ่งบนพื้น เสียงเด็กอ่านตัวอักขระ ไม่ใช่เสียงครูที่คุ้น เขาชะงัก ลมหายใจขาดห่วง ในห้องนั่งเล่ พี่เลี้ยงยากจนยืนใกล้โต๊ะ เสื้อเก่า แขนเสื้อถลอ มือหยาบจับดินสอ ลากเส้นตัวอักษรช้า ลูกชายเขานั่งตรง ดวงตาเป็นประกา คำถามถูกกระซิ คำตอบถูกอธิบาย มหาเศรษฐรู้สึกเยะ เหงื่อซึมที่ฝ่ามือ ภาพตรงหน้าบาดตา ไม่ควรเกิดในบ้าเข เสียงนาฬิกาเดินดังขึก ติ๊กในอกเขา พี่เลี้ยงเงยหน้าขึก สายตาสบกันพอด รอยยิ้มเล็กปรากฏ แต่แววตาซ่อนบางอย่าง มหาเศรษฐกำหมัดแน กลิ่นกระดาษเก่าคลุ้ง ลูกชายอ่านต่อ เสียงสั่นเล็กน้อย ความเงียบกดทา เหมือนผนังบีบเข้าไกล มหาเศรษฐก้าวไปอีกก้า พื้นไม้ลั่นเอีย พี่เลี้ยงหยุดพู มือสั่นเล็กน้า สายตาเด็กมองพ่อ ความไม่เข้าใจฉายชัด มหาเศรษฐเปิดปา แต่เสียงไม่ออ ลมหายใจร้อนเผา หัวใจเหมือนจะระเอ บนโต๊ะมีสมุดขา ชื่อเด็กเขาเขียนไม่สมบูรณ์ หมึกเลอะนิ้วพี่เลี้ย คราบชีวิตที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ มหาเศรษฐก้มลงไกล ได้ยินเสียงกระซิบเบา คำหนึ่งที่ไม่คา ความจริงที่กำลังถูกเปิด คำกระซิบแทรกอากา เบาจนเหมือนลมไหล มหาเศรษฐชะงักอี สันหลังเย็นวาบ พี่เลี้ยงก้มหน หลบสายตา เสียงดินสอหล่นก็ กระทบพื้นดังเกินคอวอ เด็กชายหันมอ ดวงตาสั่นไห แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบ เงาบนผนังสั่นตาม มหาเศรษฐรู้สึกแน่นอก เหมือนมีมือมองไม่เห็นบี กลิ่นฝนจากสวนหลังบ่อ ผสมกลิ่นเหงื่อจาง พี่เลี้ยงยกมือขึ้นช้า เหมือนจะอธิบาย ริมฝีปากสั่น แต่คำไม่ออก มหาเศรษฐก้าวเข้าใกล้ เสียงหัวใจดังในหู ติ๊กติ๊ก จังหวะผิดปก สายตาเขาจ้องสมุด ตัวอักษรคุ้นเคยผิดปก ไม่ใช่การสอนธรรมดา ไม่ใช่แบบเรียนท่า เส้นดินสอซ่อนความหมา บางอย่างเขาเคยเห็นที่ไหน ภาพเก่าผุดขึ ความทรงจำที่ถูกฝัง มือเขาสั่นเล็กน้า เล็บจิกฝ่ามือ เด็กชายกระซิบถาม เสียงเบาจนแทบหาย พี่เลี้ยงกลืนน้ำลา คอขยับขึ้นลง แววตานั้น ไม่ใช่ของคนยากจะ มันมีบางสิ่งซ่อนอยู่ ลึกกว่าเสื้อผ้าเก่า มหาเศรษฐรู้สึกโลกเอีย พื้นเหมือนจะทรุด เสียงลมพัดมั่นแรงคือ แสงห้องมืดวูบ เด็กชายกำชายเสื้อพี่เลี้ย เหมือนกลัวการแยก หัวใจพ่อกระตุกแรง ความไม่สบายไหลท่วม พี่เลี้ยงเอื้อมไปหยิบสมุดอี นิ้วเปื้อนหมึกสั่น หน้ากระดาษพลิกช้า เสียงเสียดสีกรีดใจ สิ่งที่ปรากฏ ทำให้ลมหายใจเขาติดขัด อักษรบางคำ เขียนในแบบที่เขาเคยใช้ เมื่อหลายสิบปีก่อน ก่อนจะเป็นคนอย่างวันนี้ เหงื่อไหลลงขมับ รสเค็มแต่ริมฝีปาก พี่เลี้ยงเงยหน้าคืออีก สายตานั้นแน่นนิ่ง ไม่มีความกลัว มีเพียงการรอคอ เด็กลืมตากว้า มองสลับไปมา มหาเศรษฐอ้าปา เสียงแหบในลำคอ คำถามกำลังจะหลุดออ แต่บางสิ่งหยุดเขา เสียงฝีเท้าคนใช้จากทางเดิน ใกล้เข้ามา บรรยากาศตึงเครีย เหมือนเชือกใกล้ขา พี่เลี้ยงขยับถอยครืด แสงไฟสะท้อนแววตา ในแววตานั้น มีความจริงที่พร้อมแตก มหาเศรษฐรู้ทันที คืนนี้จะไม่เหมือนเดิม ความลับกำลังคลานออกมอ จากตัวอักษรเหล่านั้น และเมื่อเขาก้มอ่านบรรทัดสุด หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ หัวใจหยุดค้าง อากาศรอบตัวหนาแน่ เสียงทุกอย่างเหมือนหายไป เหลือเพียงลมหายใจตนเอ บรรทัดนั้นสั่นไห ตัวอักษรเอียงเล็กนา ไม่ใช่ลายมือคนจน เป็นลายมือที่เขาหนี ความทรงจำพุ่งใส เหมือนกระจกแตก คืนฝนตกหนัก ห้องเช่าแคบ เด็กชายคนหนึ่ง อ่านหนังสือใต้ไฟสลัว เสียงผู้หญิงสอนเบา เหมือนกลัวโลกได้ยิน มหาเศรษฐเงยหน้า สายตาพบพี่เลี้ยง ภาพซ้อนทับ อดีตกับปัจจุบัน พี่เลี้ยงยืนนิ่ง แผ่นหลังตรงเกินคอวอ เสื้อผ้าเก่า แต่ท่าทางไม่เก กลิ่นหมึกแรงขึก เหมือนเลือดเก่า เด็กชายขยับตัว เก้าอี้ครูดเบา เสียงนั้นทำให้พ่อสะดุ เหมือนถูกปลุก พี่เลี้ยงเอ่ยคำซ่า เสียงแตก คำเดิม ที่เขาเคยได้ยิน ตอนยังไม่มีอะไร นอกจากความหิว มหาเศรษฐรู้สึกชา ปลายนิ้วเย็น พื้นบ้านเหมือนเอียง ต้องจับขอบโต๊ะ เด็กชายถามซะ เสียงใส คำถามไร้เดียงสา แต่แทงลึก พี่เลี้ยงหลับตา ลมหายใจสั่น เมื่อเปิดอีกคะ แววตาไม่หนี ความจริงยืนตรงหน้า ไม่มีที่หลบ มหาเศรษฐกลืนน้ำลา คอแห้งผาก ชื่อหนึ่งหลุดจากปา แผ่วเบา พี่เลี้ยงสะดุ ไหล่กระตุก ความเงียบแตก เหมือนผ้าเก่าขา คนใช้หยุดที่ประตู ไม่กล้าเข้า แสงจากถงส่องเข้า เงาสามคนทับซ้อ เด็กชายมองเงานั้น เหมือนเห็นภาพลึกลับ มหาเศรษฐก้าวถอ ขาอ่อนแรง สมุดหลุดจากมือ ตกลงอีกคะ หน้ากระดาษเปิดค้าง ตรงสัญลักษณ์เดอ รอยพับ ตำหนิเดิม สิ่งที่เขาเคยทำละ สิ่งที่เขาเคยทิ้พี่เลี้ยงก้าวเข้าใกล้ ระยะหายใจชน กลิ่นสบู่ราคาถูก แต่คุ้นเคย เสียงกระซิบดังคือ ชัดกว่าก่อน คำจริง ที่ไม่มีใครอยากฟัง เด็กชายเอื้อมมือ จับมือพี่เลี้ยงแนะ ความอบอุ่นนั้น เผาใจพ่อ มหาเศรษฐ์มองมือนั้น มือที่เขาไม่เคยยื่น หัวใจเต้นถี่ เหมือนจะหลุด เสียงฝนเริ่มตก หนักลง หลังคาดังเปาะแปะ จังหวะเร่ง พี่เลี้ยงสูดลมหายใจ เหมือนเตรียมพูด มหาเศรษฐยกมือขึ ห้ามโดยไม่รู้ตัว สายตาทั้งสองสบกัน ไม่มีทางย้อน ความลับอยู่ตรงกลาง ระหว่างเด็ก และก่อนคำสุดท้าย จะหลุดออกมา อากาศเหมือนหยุดนิ่ง เสียงฝนช้าลงทันใด มือที่ยกค้างสั่น เส้นเลือดปูด พี่เลี้ยงชะงัก ลมหายใจติดคอ เด็กชายมองพ่อ ดวงตาใสแต่หวาด แสงไฟสาดลงกลางห้อง เงาทับกันแน่น มหาเศรษฐ์รู้สึกแสบอก เหมือนถูกบีบจากข้างไอ คำมากมายค้างในคอ แต่ไร้เสียง พี่เลี้ยงขยับริมฝีปาก ช้าระวัง เสียงนั้น เหมือนมีดเฉือนความทรงจำคืนหนึ่งในอดีต เสียงเดียวกัน โถงทางเดินแคบ กลิ่นความจน มือผู้หญิงจับไหล่เขา แน่นแต่นุ่ม สอนให้อ่าน สอนให้อดทอ มหาเศรษฐ์หลับตา ภาพพุ่งชน เมื่อเปิดตาอีกคะ ปัจจุบันยังอยู่ พี่เลี้ยงยืนตรงหน้า ไม่หลบ เด็กชายเอนตัว พิงขาเธอ ท่าทางนั้น คุ้นเกินคอวอ หัวใจพ่อสั่น เหมือนถูกแย่ง ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่อำนาจ แต่เป็นบางสิ่ง ที่เขาไม่เคยให้ เสียงนาฬิกาหยุดเดิน หรือเขาคิดไปเอง คนใช้ขยับเท้า ถอยช้า ไม่อยากเป็นพยาน ของวินาทีนี้ พี่เลี้ยงก้มลง ระดับสายตาเด็ก พูดคำซ่า อ่อนโยน เด็กชายพยักหน ไม่เข้าใจทั้งหมด แต่มือไม่ปละ ยังจับแน่น มหาเศรษฐก้าวเข้าใกล้อีก หัวใจเต้นแรง กลิ่นฝนแรงขึก ผสมกลิ่นหมึก ความจริงลอยในอากาศ จับต้องไม่ได้ พี่เลี้ยงเงยหน้า มองเขาตรง แววตานั้น ไม่ขอความเมตตา มีเพียงคำถาม ที่รอคำตอบ มหาเศรษฐอ้าปาก เสียงแหบ คำแรกหลุดออ ไม่ใช่สิ่งที่เตรียม เด็กชายสะดุ หันขวับ สมุดบนพื้นถูกลมพัด หน้ากระดาษพลิก ตัวอักษรวิ่งผ่านสายตา เร็วเกินหลบ ชื่อ สถานที่ คืน ที่ไม่ควรถูกอ่าน มหาเศรษฐทรุดตัว ต้องจับเก้าอี้ ภาพในหัวแตก เหมือนแก้ว พี่เลี้ยงก้าวเข้ามาอีกก้า ใกล้จนได้ยินลมหายใจ เสียงกระซิบดังชัด ไม่อาจหนี ความจริงเริ่มคลี่ ทีละชัด และในขณะที่เด็กชายเอ่ยคำถามอี คำที่ไม่มีใครเตรียมตอบ คำถามนั้นลอยค้าง เหมือนควันบาง มหาเศรษฐหันช้า คอแข็งตึง เสียงเด็กใส แต่แทงลึก พี่เลี้ยงเม้มปา หายใจสั้น แสงไฟสั่น เหมือนรู้ความลับ ฝนกระหน่ำหนักขึก หลังคาสะท้อนดัง หัวใจพ่อเต้นผิดจังหะ เหมือนหลุดคุม เขามองหน้าเด็ก เห็นตัวเองซ้อน คิว ดวงตา รายละเอียดที่พยายามลือ แต่หนีไม่พ้น มือพี่เลี้ยงเย็น แต่มั่นคง จับสมุดแน่น เหมือนจับอดีต มหาเศรษฐยับปา เสียงติด คำที่ควรพูด ไม่ออก กลิ่นกระดาษเปียก ผสมกลิ่นฝน บรรยากาศหนา หายใจยาก เด็กชายขมวดคิ ไม่เข้าใจ สายตาวิ่งหาคำตอบ จากผู้ใหญ่ พี่เลี้ยงมองพ่อ แววตาเศร้าแต่แข็ง ไม่ใช่การท้า เป็นการยืนยะ ความเงียบยาดยา เหมือนถูกดึง นาฬิกากลับเดิน ติ๊กดังเกินคอวอ มหาเศรษฐกุมขมับ ปวดตุบ ภาพอดีตซ้อนทา ยิ่งชัด ห้องเล็ก แสงน้อย ผู้หญิงคนเดอ เสียงเดอ ซ้อนเขาให้อ่า ก่อนโลกจะโหด พี่เลี้ยงขยับเข้า อีกนิด ระยะใกล้จนกลิ่นคุ้น ชัดเจน เสียงเธอเบา แต่นิ่ง คำหนึ่งหลุดออ คำที่เขาไม่อยากได้ยิน เด็กชายอ้าปา ตาโต เหมือนเริ่มปฏิปตะ บางอย่าง มหาเศรษฐสายหน ช้า เหมือนปฏิเสธ ทั้งที่รู้ ฝนฟาดกระจก แรงขึ้น เสียงดังกลบหัวใจ แต่ไม่กลบความจริง พี่เลี้ยงยกสมุดขึ เปิดหน้าใน ตัวอักษรชัด เหมือนถูกเขียนใหม่ ลายมือเดียวกะ ไม่มีทางปฏิเสธ มหาเศรษฐถอยครืด เท้าชนโต๊ะ เด็กชายลุกยือ เก้าอี้ล้ม เสียงดังสนั่น เหมือนสัญญาณ คนใช้สะดุ แต่ยังไม่กล้าเข้า พี่เลี้ยงเอื้อม ประคองเด็ก ท่าทางนั้น ทำให้พ่อเจ็บ ไม่ใช่เพราะหวง แต่เพราะขา บางสิ่งในใจ เริ่มพัง มหาเศรษฐหลับตา แน่น เมื่อเปิดอีกคะ โลกไม่เหมือนเดิม ความจริงอยู่ตรงหน้า ใกล้เกินหนี และในขณะที่ฝนข้างนอกกระหน่ำไม่หยุด คำตอบกำลังจะถูกบังคับให้ออกมา ลมหายใจเขาหนัก อกยุบยกถี่ คำตอบดันขึ้นคอ รสขม พี่เลี้ยงยืนนิ่ง รอโดยไม่เร่ง เด็กชายเงยหน้า มองสลับสองคน แสงฟ้าผ่าข้างนอ วาบเดียว เงาทุกอย่างขาดครึ่ เหมือนความจริง มหาเศรษฐลืมตา ช้า เสียงตัวเองแหบ ไม่เหมือนเดิม คำแรกหลุด แตกเป็นเสีย พี่เลี้ยงสะดุ แต่ไม่ถอย กลิ่นฝนแรง เย็นจัด มือเขาเย็นชา เหงื่อซึม เด็กชายขยับเข้าใกล้ พ่อ ระยะซ่า แต่เหมือนไกล นาฬิกาดังติ๊ก ชัด คำต่อมาหนัก กว่าเดิม พี่เลี้ยงหลับตา รับฟัง ขนตาสั่น เล็กน้า เสียงในห้อง ถูกดูดหาย มีเพียงคำสารพา ค่อยๆโผล่ ความผิดเก่า ถูกดึงขึด ชื่อ เหตุการณ์ คืนหนึ่ง ที่ไม่ควรเอ่ย เด็กชายหายใจแรง เหมือนเข้าใจบางอย่าง มือเล็กกำเสื้อ แน่น มหาเศรษฐรุธ นั่งไม่ลง เข่ากระแทกพื้น เจ็บ แต่เจ็บใจมากกวอ พี่เลี้ยงก้าวเข้ามา ครึ่งก้า เสียงเธอสั่น แต่ชัด คำยืนยัน ไม่ย้อน ฝนซัดกระจก เหมือนเคาะ ขอให้ตัดสิน เดี๋ยวนี้ มหาเศรษฐเงยหน้า ตาแดง ภาพลูก ภาพอดีต ซ้อนทับ จนแยกไม่ออก คนใช้ที่ประตู กลั้นหายใจ ทั้งบ้าน ฟังอยู่ เด็กชายเอ่ยคำอี เบา คำเรียก ที่ทำให้หัวใจหยุด มหาเศรษฐสดุ น้ำตาคลอ คำตอบสุดท้าย ใกล้หลุด พี่เลี้ยงมอง ไม่หลบ ความจริงขยับเข้า อีกนิด และในวินาทีที่เสียงนั้นกำลังจะชัด บางสิ่งในบ้านก็เปลี่ยนไปโดยไม่อาจย้อน เสียงนั้นหลุดออ ไม่ดัง แต่หนัก เด็กชายหยุดนิ่ง ดวงตาเบิกกว้า พี่เลี้ยงหลับตา เหมือนปล่อยพา มหาเศรษฐตัวสั่น เข่าอ่อน คำจริงลอยในห้อ ไม่มีที่ซ่อ ฝนเริ่มซา เสียงเบาลง แสงเช้าจาง ลอดม่าน ทุกอย่างชัดคือ โดยไม่ต้องพูด เด็กชายก้าวเข้า อ้อมกอดซะ มือเล็กแต่อกพ่อ อุ่น พี่เลี้ยงถอยครืด น้ำตาไหลเงีย มหาเศรษฐมอง ใจแตก ไม่ใช่ความอาย แต่ความสู เขาก้มลง ช้า สัมผัสศีรษะลูก แผ่ว คำขอโทษ ไม่สมบูรณ์ แต่จริง แสงเช้าส่องทั่วห้อ ฝุ่นลอยนิ่ง อดีตวางลงบนพื้น ไม่หาย แต่ไม่หนี พี่เลี้ยงหันหลัด เดินออก เสียงฝีเท้าเบา มั่นคง ประตูปิด ไม่ดัง เหลือเพียงพ่อ และลูก กับความจริง ที่ต้องอยู่ต่อ ลมหายใจค่อยๆส่ง หัวใจยังเต้น บ้านหลังใหญ่ ไม่เหมือนเดิม และในความเงียบใหม่นะ ชีวิตเริ่มเขียนบรรทัดถัดไป